สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Astro 5956 รู้แผนที่คุณก็มีทางเดิน กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยนะคะ ในเดือนกรกฎาคม 2565 กับคลิปการพยากรณ์ดวงแบบภาพรวม คลิปนี้สำหรับท่านที่เกิดราศีมิถุน หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนถึง 14 กรกฎาคม หากท่านใดที่เคยผูกดวงมาแล้ว แล้วก็ทราบว่าตัวเองมีลัคนามิถุน ชมคลิปนี้ได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับท่านที่เพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะคะ สวัสดีทุกๆท่านด้วยเช่นเดียวกัน ส่วนท่านที่ติดตามกันมาทุกคลิปทุกเดือนอยู่แล้ว ก็ต้องขอขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ที่ยังคงอยู่เป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดเลยนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะไม่เสียเวลาเนาะเข้าเรื่องกันเลย ปี 65 ผ่านพ้นไปแล้วครึ่งปี เดือนกรกฎาคมนี้ก็เป็นเดือน 7 แล้ว เรามาดูกันต่อเลยค่ะ ว่าพอจะมีแนวโน้มอะไรที่เป็นประโยชน์มาบอกกับคุณมิถุนกันบ้าง ย้ำก่อนนะคะว่าการพยากรณ์ในทุกๆคลิปของเราจะเป็นแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงส่วนตัวเนาะ เอาละในเดือนนี้เป็นอย่างไรบ้าง ดูแลตัวเองดีมากเลย คุณมิถุนจ๋าคุณได้ควีนถ้วยเข้ามาเป็นตัวเองแบบนี้ การดูแลตัวเองของคุณในเดือนนี้โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึก คุณประคับประคองตัวเองดีมากเลย ไพ่สำรับนี้นะคะ เขาจะมี2ด้านเนาะ คุณหยิบได้ไพ่ด้านดีมาควีนถ้วยก็คือการประคองตัวเองค่ะ โดยเฉพาะในเรื่องของความรู้สึก คุณจะพยายามไม่ให้มันแกว่ง ไม่ให้มันเหมือนกับคนโดนเตะซ้ายเตะขวาไปคุณจะดึงตัวเองขึ้นมา ดึงความรู้สึกของตัวเองขึ้นมา ในเดือนนี้เนี่ยมีบางท่านไม่ได้ดึงอย่างเดียว ไม่ได้ประคองอย่างเดียวนะคะ เก็บความรู้สึกด้วย Hermit เข้ามาอยู่ข้างๆ ความรู้สึกของเราเนี่ยอะไรก็ตามที่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ค่อยดี คุณมิถุนจะพยายามที่จะไม่ค่อยแสดงออกให้ใครเห็น พยายามจะทำตัวให้มันเข้มแข็งเพื่อต่อสู้กับสิ่งต่างๆในอนาคต ไม่ได้เก็บอย่างเดียวนะคะ คุณพยายามที่จะปลดล็อกตัวเองด้วยมันเหมือนกับว่าอะไรก็ตามที่มันหน่วงเรา อะไรก็ตามที่มันทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ย เศร้า เศร้าแล้วก็มันไม่ได้มีประโยชน์ พยายามปลดล็อกตัวเองเลยค่ะ นี่ 7 ดาบเข้ามา อะไรก็ตามอย่างที่ว่าไปแล้วนะคะ ดึง รั้ง หรือไม่ก็เป็นโซ่ล่ามตัวเองแบบนี้ ดาบเป็นสัญลักษณ์ของความคิดก็ได้นะคะ ไอเดีย หรือว่าเป็นสิ่งที่มันทำให้เราแบบไปต่อได้อะคือการต่อสู้ได้อะ <laughs> พลังก็ได้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าดูแล้วมันไม่ได้สร้างสรรค์กับชีวิตของคุณ ไม่เอาจ้า คุณพยายามที่จะไม่สนใจเลย เพราะคุณรู้ไงว่าถ้าเกิดว่าคุณปล่อยตัวเองให้มันจมจาว ปล่อยตัวเองให้มันยอมจำนนกับสิ่งต่างๆที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ย ไม่เคยได้มีประโยชน์ค่ะ คุณพยายามที่จะหันหน้าเข้าแสงสว่าง เดอะซันเข้ามาแล้วอยู่บนหัวเลยนะคะ คุณรู้ไงว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ยอมดึงหัวใจคุณขึ้นมา ไม่ประคับประคองความรู้สึกของคุณขึ้นมาเนี่ย แล้วคุณยอมแพ้มันจะเหมือนเดิมค่ะ ไม่แตกต่างจากสิ่งที่คุณเจอแล้วแต่นะว่าคุณมิถุนเจอเรื่องราวอะไรมา ก่อนหน้านี้คุณได้ เด็กดาบเข้ามากับควีนไม้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของอดีตที่ผ่านมาเนี่ยพยายามต่อสู้เหลือเกินนะคะมือก็ถือดาบแล้วแต่มันไม่มีแรงไงมันหมดแรงไงพอเวลามันหมดแรงที่มันจะต่อสู้แล้วเนี่ยคุณก็เหมือนกับไปต่อไม่เป็นเลยแล้วก็เนี่ยมาจากผู้หญิงหรือเปล่าคะควีนไม้เข้ามาอยู่ในตำแหน่งของปัญหาแบบนี้ผู้หญิงในที่นี้จะเป็นคนในครอบครัวเราก็ได้หรือเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานเราก็ได้เป็นเพื่อนเราก็ได้เพื่อร่วมงานก็ได้รวมหมดเลยนะคะหรือเป็นสถานการณ์ที่เข้ามาเตะขวาเตะซ้ายของคุณน่ะพอคุณรู้แบบนี้แล้วเนี่ยคุณรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ไหม ฉันจะต้องไปต่อถ้าเกิดว่าฉันยังจมเจ้าอยู่แบบนี้มันจะเหมือนเดิมคุณจะหันหน้าเข้าหาแสงสว่างเท่านั้นเดธเข้ามาเดธเข้ามาก็มีสองด้านเหมือนกันนะคะเห็นไหมเรื่องบางเรื่องเนี่ยคุณยอมตัดจบยอมเจ็บเพื่ออะไรเพื่อชีวิตที่ดีกว่าอันนี้แล้วแต่นะว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรนะคะจะไปต่อแล้วจ้าไม่สนใจแล้วนะคะ ดวงอาทิตย์กำลังจะขึ้นแล้วเนี่ยแล้วขึ้นไหมขึ้นสินี่เดอะซันเข้ามาอยู่บนหัวแบบนี้นะคะคุณไม่เอาแล้วอะไรก็ตามที่มันทุเรศทุรังกระโดดจ้านี่ค่าก้ามเลยค่ะกระโดดก้าวข้ามมาเลยมันเหมือนกับว่าเฮ้ยมันใช่เหรอมันใช่ตัวเราเหรอที่ว่าเราจะต้องเหมือนกับอยู่ในความรู้สึกนี้อยู่ในสถานการณ์แบบนี้ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อสิ่งนี้คุณจะคิดแบบนี้ตลอดเวลาแล้วคุณฮึดมากเลยนะเจ็ดไม้เข้ามาต่อสู้จ้าอย่าเข้ามาอะไรก็ตามที่มันเน่าๆนะอะไรก็ตามที่ว่ามันดูอึมครึมกับชีวิตฉันไม่เอาแหละฉันจะไปต่อแล้วไปต่อคุณมิถุนจ้าไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไร เรื่องราวที่มันแย่ๆเข้ามาสิ่งเดียวที่คุณควรจะต้องทำนะเวลานี้คือดึงตัวเองขึ้นมาก่อนเอาความรู้สึกของตัวเองขึ้นมาก่อนถ้าความรู้สึกของคุณมันเบิกบานแล้วนะคะคุณก็ไปต่อได้แน่นอนบางคนน่ะเจอเรื่องราวที่มันค่อนข้างแย่อันนี้บางท่านเท่านั้นเนาะไม่ใช่ทุกท่านนะคะ แค่แรงที่อยากจะยิ้มมันยังไม่มีแรงเลยแต่ในเดือนนี้ยิ้มเลยยิ้มเลยนะคะแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอแสงสว่างที่คุณคู่ควรคุณไม่ได้เกิดมาเพื่อความทุกข์นะไปต่อได้แน่นอนแน่นอนเลยเนาะเดอะซันเข้าข้างคุณแล้วนะคะดวงอาทิตย์แสงสว่างเข้าข้างคุณแล้วมันขึ้นอยู่กับตัวคุณแล้วล่ะว่าคุณจะดึงตัวเองได้มาแค่ไหนในเดือนนี้ไพ่สวยอยู่มันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเลือกแล้วนะคะเข้าเรื่องงานงานประจำในเดือนนี้นะคะเหมือนเดิมแหละเหมือนกับที่พูดมาก่อนหน้านี้แหละมันอาจจะมีประเด็นอะไรมาหรือเปล่ามันมาจากผู้หญิงถ้าเรามีหัวหน้าหรือว่าเราจะต้อง มีเพื่อนร่วมงานร่วมทีมเป็นผู้หญิงก็อาจจะมีประเด็นอะไรกันเข้ามาบ้างมันทำให้กระแทกหัวใจของเราแต่คุณจะมองข้ามค่ะในเดือนนี้การมองข้ามไม่ได้ใช่การหนีปัญหาไม่ใช่นะแต่คุณรู้ว่าคุณจะกรองอะไรคุณจะเอาอะไรที่มาเป็นประโยชน์กับตัวเองและทำให้ตัวเองเนี่ยมีการก้าวหน้าขึ้นไปอีก The Empress เข้ามาอยู่ในไพ่สรุปสุดท้ายนะคะก็ยังเห็นเป็นเรื่องของผู้หญิงอยู่ดีนะเอาเป็นว่าในเดือนนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณจะต้องทำงานกับผู้หญิงหรือมีหัวหน้าเป็นผู้หญิง ดูแลตัวเองก่อน ดูแลตัวเองก่อนแล้วก็พยายามเก็บอารมณ์ก่อนค่ะคำว่าเก็บอารมณ์ในที่นี้ไม่ได้บอกว่าให้คุณจะต้องกดข่มไม่ได้นะ เพราะเดี๋ยวมันจะระเบิดได้ในอนาคตนะคะ ให้กรองเลยว่าอันนี้มันเข้าท่าเราเอาเก็บเอาไว้ อะไรก็ตามที่ว่ามันไม่เข้าท่าเป็น Hermit แบบนี้ค่ะ ดูแลค่ะ ดูแลตัวเองแล้วก็เก็บงำไว้ก่อนก็ได้ หรือในเดือนนี้คุณอาจจะไม่ค่อยอยากจะวุ่นวายกับชาวบ้านก็ได้นะ มันเหมือนกับเป็นการเก็บเนื้อเก็บตัว การเก็บเนื้อเก็บตัวเนี่ยเป็นการไตร่ตรองและว่าฉันจะหาทางออกแบบไหนอะไรที่ฉันจะต้องตัดออกจากชีวิตของฉัน เอาเลยค่ะ เห็นด้วย งานที่กำลังยังสวยๆอยู่ดีๆอยู่นะคะ ตัวตนเป็นควีนถ้วยแบบนี้ก็จะต้องเป็นเรื่องของงานบริการ งานบริการการดูแลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการดูแลลูกค้าก็ได้เป็นเซลล์ก็ได้นะ เพราะว่าเราจะต้องดูแลลูกค้าถูกไหมคะ หรือเป็นงานทุกอย่างเอางี้พูดภาพรวมเลยงานบริการทุกอย่างสิ่ง คุณยังดีอยู่เพราะว่า The Sun เข้ามาอยู่บนหัวแบบนี้ มันมีโอกาสที่คุณจะได้รับความรับผิดชอบอะไรใหม่ๆ หรือว่ามันมีโอกาสดีๆ สวยๆ ที่มันสว่างให้กับตัวของคุณเอง แต่อย่าลืมนะคะ คุณมิถุนจ๋า อะไรก็ตามที่มันไม่เข้าท่าคุณต้องข้ามค่ะ หรือคุณจะต้องตัดจบไม่ได้ตัดจบจากภายนอกตัดจบจากในหัวใจตัวเองนี่แหละ มันจะง่ายกับการใช้ชีวิตมากเลย หรือถ้ามีหัวหน้าเป็นผู้หญิง อ้าว อันนี้ก็จะต้องเก็บของงอเข่าแล้วนะคะ ก็อย่าไปยุ่งกับเขามากก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าถ้าเกิดว่ายุ่งกับเขามากมายเนี่ย ถ้าหัวหน้าของเราเนี่ยเขามีอำนาจในการสั่งเราโน่นนี่นั่นเนี่ย มันก็เอาเป็นว่าทำหน้าที่ทำตามหน้าที่ให้ดีที่สุดเท่านั้นก็พอแล้วเนาะ หรืองานอะไรอีกที่ยังดูดีThe Sun เข้ามาเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศค่ะ หรือเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับพลังงานก็ได้ หรือเป็นบริษัทเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ สวย เป็นพลังงานทุกอย่างเลยนะ เป็นพลังงานน้ำมัน พลังงานแสงอาทิตย์ หรือว่าเป็นพลังงานลมอะไรก็ตามที่มันเป็นพลังงานจากธรรมชาติ สวย ยังโอเคอยู่ ยังดีอยู่นะคะ แล้วก็งานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายมนุษย์ ขายประกันก็ได้ ทำงานในโรงพยาบาลก็ได้ ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ใช่คุณหมอนะคะ แต่คุณทำงานในโรงพยาบาลดี หรือเป็นเรื่องของเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับของเก่าเอามารีไซเคิล อันนี้ก็ยังได้อยู่นะคะ อันนี้ก็สวย แล้วก็เป็นอะไรอีก จริงๆแล้วเนี่ยเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาก็ได้นะคะ เป็นที่ปรึกษา แต่ว่า Hermit คุณได้ด้านตรงข้ามแบบนี้สิ ถ้าเกิดว่าคุณทำงานเป็นที่ปรึกษาในเดือนนี้คุณอาจจะต้องดูแลตัวเองให้มากเลย เพราะว่ามันอาจจะมีเรื่องราวกระแทกอะไรเข้ามานิดๆหน่อยๆนะคะ แต่คุณสู้ได้นี่เจ็ดไม้เข้ามา ยังไงคุณไม่ถอย ให้ดูแลตัวเองก่อน ให้ดูแลความรู้สึกของตัวเองยังไง คุณผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ หรือถ้าเป็นบริษัทที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกนะคะ หรือเป็นพืชพันธุ์ธัญญาหาร หรือว่าของกิน อ้าว ในเดือนนี้ก็อาจจะต้องมีอะไรที่เข้ามาเล็กๆน้อยๆ เข้ามาให้คุณได้แบบ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> ลองภูมิเรา ก็ได้ เอาเถอะยังไงคุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนนะคะ ในเดือนนี้ไม่ได้เสียนะ มันขึ้นอยู่กับตัวของคุณเองนั่นแหละ และให้เตือนเอาไว้หน่อย ถ้าคุณไม่ได้มีหัวหน้าเป็นผู้หญิง แต่ว่าคุณมีลูกน้อง คุณมีบริวารที่คุณจะต้องดูแลนะคะ ในเดือนนี้ลูกน้องของคุณอาจจะต้องออกไป หรือว่ามันมีความทุกข์มาความเครียดเข้ามาดูแลเขานิดนึงนะคะ หรือลูกน้องของเราจะออกไปก็ได้ ย้ายแผนกก็ได้ คุณต้องดูแลเขานิดนึงนะคะ แต่เอาเถอะในเดือนนี้คุณเป็นคนที่ใจดีมากเลย ควีนถือถ้วยแบบนี้ ก็ไม่ได้เฉพาะดูแลตัวเองอย่างดีอย่างเดียวนะคะ คุณดูแล ลูกน้องหรือว่าบริวารของเราดีเหมือนกัน ดีเหมือนกัน แต่ก็จะมีบางท่านน่ะที่ว่าออกไปหรือว่ามันมีการปรับเปลี่ยนอะไรกันไป ก็นะประคับประคองให้ดีรอบคอบค่ะ ยังไงเห็นคุณผ่านพ้นไปได้แน่นอนในเดือนนี้เนาะ เอาเรื่องของงานประจำผ่านไปนะคะ ไม่ได้ข้ามประเด็นไหนไปนะ ถามไพ่ออราเคิลว่า ในเดือนนี้คุณที่ลัคนาราศีมิถุน เอาใบนี้เลยก็ได้เนาะ <laughs> ในเดือนกรกฎาคมนี้นะคะ จะมีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ คนที่ทำงานประจำ ถ้าเกิดว่าคุณรอเรื่องของการเลื่อนขั้นนะคะ มันมีโอกาสต้องบอกก่อนว่ามันมีโอกาส เพราะว่า The Sun เข้ามาเป็นตัวเองThe Sun อยู่บนหัวเลยนะคะ แล้วก็ระดับ Queen เนี่ยมาเป็นตัวเองแบบนี้เนี่ย มันมีโอกาสค่ะ มันมีโอกาสปรับเปลี่ยนไปในทิศทางที่มันดีขึ้น แต่อยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าคุณมี candidate ที่เป็นผู้หญิงเหมือนกัน ก็ต้องระมัดระวังเอาไว้นิดนึงเนาะ เนี่ย The Empress เข้ามาเป็นไพ่สรุปสุดท้ายมันอาจจะช้า มันอาจจะนาน หรือว่ามันมีใครที่เขาอยากจะได้ตำแหน่งคุณ อ้าว ก็ได้ นิ่งให้มากค่ะ คัดกรองเอาเฉพาะสิ่งดีๆ ผ่านพ้นไปได้อย่างทุกเรื่องแน่นอน อ้าวละสวยงาม <laughs> ในเดือนนี้นะคะ คุณอาจจะต้องใจร่มๆอย่างที่ว่าไปนั่นแหละ แล้วก็นิ่งให้มากนะคะ บางท่านอาจจะต้องมีการ เหมือนกับทำบุญให้มากหน่อยนะคะ หรือเป็นการนั่งสมาธิสวดมนต์ก็ได้ อันนี้แล้วแต่ศาสนานะคะ คุณได้ทุกศาสนานั่นแหละ แต่อย่างน้อยมันทำให้หัวใจของคุณมันมีความสงบลง แล้วก็มันพอหัวใจเรามันมีความสงบลงใช่ไหมคะ ทางออกอ่ะ มันก็อยู่แค่ปลายจมูกเท่านั้นเอง อย่าขุ่นมัวเท่านั้นเนาะ อันนี้ก็ยังมองว่าเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะ หรือว่าในเดือนนี้มีคนที่เขาสามารถที่จะให้คำปรึกษาคุณได้ ไพ่ใบนี้นะคะ พระท่านกำลังจะสอน มีการเทศน์ มีการแนะนำอะไรบางอย่างเนี่ย ตัวคุณก็เช่นเดียวกัน คุณสามารถที่จะมีใครหรือไปขอความช่วยเหลือจากใครได้เลย คนดีมีอยู่รอบข้างนะ <laughs> อ้าว ต่อมาไพ่ใบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่างานประจำของเราเนี่ยเป็นเรื่องของขายเสื้อผ้าก็ได้ หรือว่าเป็นเครื่องนุ่งห่มก็ได้นะคะ ในเดือนนี้คุณอาจจะต้องเจอลูกค้าบอกไปแล้วว่างานบริการมันดีใช่ไหม แต่มันก็ต้องมีบ้างแหละที่ว่าจะต้องเจอลูกค้าที่เขาเรื่องเยอะเรื่องมากอะไรไปนิดนึง ประคองหัวใจค่ะ ถ้าเกิดว่าคุณประคองหัวใจดีนะ แล้วก็แยกส่วนให้ได้เนี่ย ปลดล็อกตัวเองก่อนเนี่ย แล้วก็คัดกรองแต่สิ่งดีๆ ยังไงผ่านพ้นไปได้แน่นอนเนาะ ต่อมาคนที่ รองานใหม่ในเดือนนี้มี The Sun เข้ามาก็ต้องบอกว่าสวยถูกไหมคะโอกาสดีๆโอกาสใหม่ๆหรือว่าเรามีโอกาสที่จะเจอแสงสว่างในชีวิตของเราเนี่ยมันมีแล้ว Death เข้ามาแบบนี้เนี่ยมันคือการจบเพื่อที่จะไปการเริ่มต้นใหม่อย่างดีเพราะว่าแสงสว่างเข้ามาหาคุณแล้วเนี่ยต้องตอบว่าดีแต่มันช้าหน่อยที่พูดแบบนี้เพราะว่า Hermit เข้ามาค่ะ Hermit เข้ามาแล้วไพ่ใบสรุปสุดท้ายเนี่ยก็คือ The Empress แล้วก็ไพ่เป็นไพ่นั่งแล้วจับได้ด้านที่มันตรงข้ามนิดนึงเนี่ยมันอาจจะช้านะโอเคคุณมีโอกาสที่จะได้ข่าวแต่ถามว่าคุณจะยังได้ลงมือทำเลยในเดือนกรกฎานี้ไหมมันอาจจะนานนิดนึงถ้าเกิดว่าคนสัมภาษณ์เป็นผู้หญิงหรือหัวหน้าที่เราจะต้องไปเจอเนี่ยเป็นสุภาพสตรีเป็นผู้หญิงแบบนี้เนี่ยมันอาจจะต้องทำใจนิดนึงนะคะแต่ดูแล้วคุณสู้ไม่ถอยเลยนะเจ็ดไม้เข้ามาแบบนี้ค่ะมันอาจจะต้องมีการสัมภาษณ์หลายรอบหน่อย แต่เอาเถอะค่ะเชื่อมั่นในตัวเองเข้าไว้นะคะคุณสามารถที่จะเดินต่อได้มีโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ขออย่างเดียว อย่าติดคุกอารมณ์ของตัวเองเพราะว่ามันมีโอกาสนะเนี่ยไอ้เจ็ดดาบเข้ามามันโดนล่ามแบบนี้นะคะถ้าเกิดว่าคุณดูแลประคับประคองหัวใจตัวเองแล้วเนี่ยมีโอกาสที่จะได้งานใหม่เข้มแข็งเข้าไว้คุณมิถุนจ๋ามีโอกาสได้งานใหม่แน่ๆล่ะโดยเฉพาะงานดังต่อไปนี้นี่ถือถ้วยแบบนี้งานบริการค่ะงานดูแลสวยหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับโรงแรมก็ได้โรงแรมร้านอาหารทุกอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับงานบริการนะคะเป็นเรื่องของการต่างประเทศเป็นบริษัทต่างชาตินะคะหรือเป็นบริษัทเกี่ยวข้องกับพลังงานอ๋อ IT ก็ได้นะเนี่ยเพราะว่าดาวอาทิตย์นะคะเกี่ยวข้องกับ IT ได้เช่นเดียวกันหรือเป็นงานที่เกี่ยวข้องความเป็นความตายมนุษย์นะคะเรื่องของยาบริษัทขายยาได้เป็นโรงพยาบาลได้การดูแลมนุษย์การช่วยเหลือคนก็มองว่าได้อยู่นะในเดือนนี้เอาเป็นว่ามีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวแต่ว่าคุณจะได้ทำเลยไหมเนี่ยมันอาจจะต้องนานหน่อยเพราะว่าดูแล้วเนี่ยมันมีการสัมภาษณ์หลายรอบเหลือเกินสู้ต่อ <laughs> มีโอกาสนะคะต่อมาถามไพ่ออราเคิลว่าคนที่รองงานใหม่ลัคนาราศีมิถุนในเดือนกรกฎาคม65นี้มีอะไรเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ คุณเป็นระดับควีนนะคุณมิถุนจ๋าไปต่อเลยขอแค่ว่าประคองหัวใจประคองความรู้สึกให้ดีแค่นั้นเอง คุณห้ามไม่ได้เนาะปัจจัยภายนอกนะคะคุณห้ามไม่ได้หรอกว่าเราจะต้องเจอปัญหาหรือว่าเราจะเจออะไรมาบ้างอะไรแบบนี้แต่สิ่งที่คุณทำได้ก็คือประคองตัวเองขึ้นมาค่ะคนเข้มแข็งเท่านั้นที่จะไปต่อได้นะ โอ้ยสวย <laughs> ก็พูดไพ่ใบนี้ก่อนตื่นเต้นทำไมไพ่ใบนี้เป็นเรื่องของราชการถ้าเกิดว่าอ้าวดาวอาทิตย์อาจจะตีไปเรื่องของราชการก็ได้นะราชการรัฐวิสาหกิจก็ได้นะคะในเดือนนี้ถ้าเกิดว่ารออยู่นะแล้วก็ เหมือนกับว่าแหมเกือบจะได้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 มาตั้งนานแล้วมันต้องเกือบจะได้จะได้นะมีโอกาสที่คุณจะได้รับข่าวดีมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือให้มาแบบนี้นะคะสวยเลยแต่อย่างที่ว่าไปเนาะมันก็มีคู่แข่งหลายคนนะคะคุณต่อสู้เลยคุณต่อสู้ได้ความเข้มแข็งเท่านั้นแหละจะทำให้คุณผ่านพ้นไปได้ทุกอย่างสิ่งอ้าวราชการรัฐวิสาหกิจสวยงามไพ่ใบนี้นะคะจะเป็น เนื้องานที่เกี่ยวข้องกับความลื่นเริงก็ได้นะหรือว่าจะเป็นนักร้องเป็นอะไรก็ตามที่มันเกี่ยวข้องกับการ entertain ความร่าเริงอ้าวมีโอกาสได้เช่นเดียวกันหรืออีกนัยยะหนึ่งไพ่กำลังจะบอกว่าให้ตัวของคุณมิถุนเองเนี่ยดึงหัวใจขึ้นมาแล้วก็มีความร่าเริงกับชีวิตมีความสุขกับชีวิตบ้างไม่ต้องตึงอย่างเดียวตึงมากไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ค่ะเครียดเยอะไปมันก็ไม่ได้มีประโยชน์ถ้าเจอประเด็นหรือว่ามันมีปัญหาอะไรวิ่งกระโดดข้ามบ้าง <laughs> กระโดดข้ามบ้างไม่ต้องชนมันทุกเรื่องราวกระโดดข้ามมันไปบ้างค่ะขอให้คุณมีความรู้สึกที่มันดีๆขึ้นนั่นแหละเดี๋ยวทุกอย่างนะคะมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเองไพ่แนะนำมาแล้วนะมีโอกาสที่จะได้ข่าวเช่นเดียวกันเนาะต่อมา คนที่รองานใหม่ผ่านไปก็ต้องเป็นเจ้าของธุรกิจเจ้าของธุรกิจในเดือนนี้นะคะก็เห็นว่าในลูกน้องหรือเปล่าเนี่ยบริวารหรือเปล่าคะมันมีประเด็นมีปัญหาเข้ามานะคุณอาจจะเจอบริวารที่ยังไม่ได้ถูกใจหรือเจอบริวารที่มันดื้อด้าน <laughs> หรือมีประเด็นเรื่องของบริวารกับคนในบ้านก็ได้นะคะมันทำให้เรามีความเหมือนกับมีประเด็นมีปัญหามีติดๆขัดๆในเรื่องธุรกิจส่วนตัวของเราไปบ้างแต่ในเดือนนี้นะคะทุกอย่างสิ่งมันขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณความรู้สึกของเรานะคะถ้าเราเปลี่ยนความรู้สึกของเราได้เนี่ยโลกภายนอกมันเปลี่ยนเลยนะมันก็มีบ้างที่ว่าจะต้องมีการปรับเปลี่ยนอะไรบ้างบางอย่างไหมล่ะคะเพราะว่ามีเดธเข้ามาอยู่ข้างๆมันต้องตัดจบไปอะไรที่มันไม่เข้าท่านะหรือจะเป็นเรื่องของลูกน้องก็ได้ถ้าเกิดว่าเขาไม่โอเคกันกับเราเนี่ยเขาสร้างแต่ปัญหาให้กับเราเนี่ยตัดออกไปบ้างก็จะดี <laughs> เดี๋ยวคุณจะได้ลูกน้องใหม่ที่ดีๆเพราะว่าเดอะซันเข้ามาแล้วนะคะธุรกิจที่กำลังยังดีอยู่ในเดือนนี้ก็จะมีธุรกิจเกี่ยวข้องกับความเป็นความตายนะคะเรื่องของยารักษาโรคก็ได้อุปกรณ์การแพทย์ก็ได้เป็นเวชภัณฑ์ใดๆก็ตามหรือเป็นเกี่ยวข้องกับ ขายประกันขายประกันก็ยังมองว่ายังโอเคอยู่นะคะหรือธุรกิจของเราเป็นการช่วยเหลือมนุษย์การดูแลก็ยังโอเคอยู่ยังดีอยู่เป็นเรื่องเดอะซันก็เป็นธุรกิจที่จะต้องนำเข้าส่งออกนะการต่างประเทศก็สวยนะคะเครื่องมือเครื่องใช้ไฟฟ้าก็ยังดีอยู่เนาะในเดือนนี้นะคะแต่มันก็มีบ้างแหละแต่คุณต่อสู้ไปได้แต่ธุรกิจที่คุณจะต้องเหมือนกับจะต้องรอบคอบให้มากยังมีอยู่นะคะ Hermit เข้ามาเนี่ยถ้าเกิดว่าตัวของคุณเอง เป็นที่ปรึกษานะคะแต่ว่า เราไม่ได้ทำ 100% แบบนี้เนาะถ้าเกิดว่าเป็นที่ปรึกษาเอาในเดือนนี้มันอาจจะมีเรื่องเหนื่อยๆหรือว่าจะต้องเข้าไปยุ่งวุ่นวายเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยนะคะก็ต้องค่อยๆไปเนาะหรือธุรกิจส่วนตัวที่เกี่ยวข้องกับการเพาะปลูกนี่ The Empress เข้ามาการเพาะปลูกแบบนี้นะคะมันอาจจะไม่ได้ผลมันอาจจะไม่ได้เป้าตามที่เราต้องการหรือว่าการขายของเราเป็นการติดต่อเจรจากับลูกค้าของเรามันไม่ได้เป้าไม่ได้อะไรตามที่เราต้องการอันนี้ก็ต้องรอบคอบไว้นิดนึงนะคะเพราะว่ามันมีโอกาสนะ7ดาบเนี่ย7ดาบนะคะถ้าเป็นสำรับอื่นมันก็จะต้องมีการแบบจะโดนโกงไหมหรือว่ามันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายหลักกฎหมายอันนี้ก็ต้องดูแลตัวเองให้มากเนาะแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่นๆยังโอเคอยู่มันเห็นว่าถ้าเกิดว่าคุณพยายามตัดปัญหาต่างๆที่มันเข้ามาออกไปได้เนี่ยแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอแสงสว่างเรื่องบางเรื่องมันต้องยอมจบนะคะถึงแม้ว่ามันจะเจ็บไปบ้างแต่ถ้าเกิดเจ็บแล้วมันดีในระยะยาวมันก็ควรถูกไหมมันไม่ควรจะต้องเหมือนกับมานั่งอดทนมันทำให้ชีวิตของเรามีความรู้สึกของเราหรือว่าจิตของเรามันดิ่งลงดิ่งลงมันก็ไม่น่าจะเป็นผลดีถูกไหมคะก็ต้องเลือกเอาคัดกรองนิดนึงเนาะแล้วเดี๋ยวยังไงไปต่อได้เนาะธุรกิจส่วนตัวนะคะอ้าวต่อมามีอะไรอีกเพิ่มเติม โอ้ก็เครียดอยู่เนาะบิลเยอะบิลที่จะต้องจ่ายนะคะค่าโน่นค่านี่อะไรแบบนี้เนี่ยมันก็มีความปวดหัวเลยเอาเป็นว่าคัดกรองอย่างที่ว่าไปอะไรก็ตามที่ดูแล้วมันไม่สำคัญในธุรกิจของเราถ้าเจอลูกน้องที่มันเนี่ยเป็นแบบนี้เนี่ยก็ตัดออกไปบ้างมันก็ดีค่ะมันจะได้ไม่สร้างปัญหาให้กับตัวของเรามากเนาะในเดือนนี้ก็อาจจะต้องมีธุรกิจบางธุรกิจที่จะต้องกุมหัวแบบนี้นั่นแหละค่ะก็ ต้องค่อยๆประคองกันไปนะในเดือนนี้นะคะบอกไปแล้วเอาความรู้สึกของตัวเองขึ้นมาก่อนแล้วเดี๋ยวยังไงคุณจะหาทางออกได้ดีอะไรก็ตามที่มันเจ็บมากที่ว่าดูแล้วมันก่อรัดต่อไปมันจะสร้างผลเสียให้กับตัวของคุณเองในอนาคตมันอาจจะต้องปล่อยแล้วเนาะ อ้าวสวย <laughs> เอาละถ้าเกิดว่ามันมีอะไรที่คุณจะต้องตัดจบไปนะคะหรือว่ายอมปล่อยมือไปเพื่อประโยชน์ในระยะยาวแบบนี้เนี่ยอ้าวต่อไปเนี่ยเห็นการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะเห็นไหมเนี่ยบั้งไฟพุ่งปรี๊ดขึ้นไปข้างบนแบบนี้เนี่ยค่ะนั่นหมายความว่าโอกาสที่คุณจะมีการธุรกิจส่วนตัวของเราจะมีการเติบโตมีการ พัฒนาไปได้อย่างดีมีไหมแต่มันจะต้องหลังจากที่ว่าเราจะต้องเลือกหลังจากที่ว่าเราจะต้องตัดอะไรบางอย่างออกไปก่อนนะคะอะไรที่มันไม่ได้มีประโยชน์อะเนาะต่อไปมันจะมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาเลยนะนี่พุ่งปรี๊ดเลยนะหรือธุรกิจของเราเอาเข้าโลกออนไลน์ก็ได้ ลองดูค่ะอย่าเพิ่งหมดกำลังใจเนาะในเดือนนี้นะคะธุรกิจส่วนตัวผ่านไปต่อมาก็จะต้องเป็นเรื่องเงินในเดือนนี้นะคะขอพูดเรื่องสวยๆก่อนก็แล้วกันเพราะว่าเดอะซันเข้ามาอยู่บนหัวแบบนี้เลยเนี่ยโอกาสที่ตัวของคุณเองจะเจอแสงสว่างในเรื่องของเงินหรือว่ามันมีช่องทางที่ทำให้เราเพิ่มรายได้ให้กับตัวของเราเองนะคะมันมีเยอะเลยนะแต่ตัวของคุณมิถุนเองอาจจะหวั่นไหวไปบ้างว่าเฮ้ย ช่องทางเนี้ยฉันจะทำได้หรือเปล่าฉันจะมีโอกาสที่จะไปทำได้บ้างหรือเปล่ามันก็มีความรู้สึกแบบนี้เข้ามาด้วยเช่นเดียวกันแต่ไพ่กำลังจะบอกว่าถามตัวคุณเองก่อนนะคะถ้าเกิดว่าคุณถามตัวคุณเองแล้วหัวใจของคุณมันมีความมั่นคงแล้วคุณเชื่อแล้วอ่ะไม่ต้องเชื่ออะไรเชื่อในความเป็นตัวเองนี่แหละค่ะแล้วก็ดึงมันขึ้นมาคุณสามารถที่จะสร้างธุรกิจหรือว่าสร้างเงินสร้างรายได้ที่มาจากความสามารถของตัวเองได้ดีด้วยได้ดีด้วยเพราะฉะนั้นตัวของคุณเองต้องรู้ก่อนต้องรู้จักตัวเองให้มากก่อนนะคะยังไงมันเห็นช่องทางในการเพิ่มเงินเพิ่มมูลค่าได้อย่างแน่นอนไปพิจารณาเอาว่าเราชอบอะไรหรือว่าเรามีความรู้ความสามารถเรื่องอะไรนะคะแต่ในเดือนนี้มีโอกาสที่จะได้ลงมือทำเพื่อที่จะ เพิ่มเติมเรื่องรายได้หรือเปล่ามันก็อาจจะต้องใช้เวลานิดนึงเนาะมันต้องใช้เวลาหน่อยนะคะยังไม่ได้เห็นว่าจะเริ่มลงมือทำได้แต่ขอให้เริ่มคิดก่อนให้เริ่มคิดให้เริ่มมีไอเดียก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยๆไปก็ได้ส่วนเรื่องเงินอื่นๆโชคลาภมีไหมโชคลาภมีนะนี่ The Sun เข้ามาถึงแม้ว่าไพ่รายล้อมมันจะดูแบบอึมครึมไปนิดนึงแต่ The Sun เข้ามายังไงมันก็ต้องมีช่องทางค่ะโชคลาภมีแต่โชคลาภมันขึ้นอยู่ฐานดวงด้วยแหละเพราะว่าบางท่านก็ได้โชคเป็นเรื่องของกินก็ได้นะคะหรือว่าเป็นของขวัญของฝากอะไรเล็กๆน้อยๆหรือรวมถึงเงินจริงๆก็ได้มาจากไหนมาจากเด็กค่ะมาจากคนที่อายุน้อยกว่ามีโอกาสหรือมาจากคนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ได้นะคะจะเป็นบรรพบุรุษของเราก็ได้เป็นเพื่อนเราก็ได้อะไร คนที่เสียชีวิตไปแล้วจะฝันก็ได้ถ้าเกิดว่าเขามาเข้าฝันเรานะคะก็มีโอกาสได้เช่นเดียวกันแต่โลภไม่ได้แค่นั้นเอง <laughs> เพราะว่า10ใบนี้ไม่เห็นรูปเหรียญเลยนะคะก็ยังคงต้องดูแลประคับประคองกันไปก่อนแล้วกันเนาะในเรื่องของสตุ้งสตางค์มีโอกาสที่จะต้องเสียเงินไปกับเรื่องอะไรมั่งก็จะเป็นบริวารของเราอย่างที่พูดไปนั่นแหละเป็นลูกเราก็ได้นะคะถ้าเกิดว่าคุณมีประเด็นเรื่องของลูกเข้ามาก็ เห็นความเหนื่อยกับเรื่องของบริวารแล้วก็เรื่องลูกหน่อยนะคะในเดือนนี้ก็อย่างที่ว่าไปหันหน้าค่ะหันหน้าเข้าแสงสว่างก่อนเลยประคับประคองหัวใจตัวเองก่อนแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆดีขึ้นก็มีโอกาสได้เสียตังค์ไปกับเรื่องของลูกแล้วก็เรื่องของบริวารนิดหน่อยนะคะ ค่อยๆไป <laughs> แล้วก็เรื่องเงินอะไรอีกถ้าในเดือนนี้เราอยากจะขอความช่วยเหลือนะคะจากใครก็ตามแต่เนี่ยผู้ชายมีโอกาสที่จะช่วยเหลือคุณได้ในเรื่องของเงินนะคะแต่ถ้าเป็นผู้หญิงอ่ะก็ อาจจะยังไม่ได้ง่ายมากนักนะคะเพราะว่าควีนไม้กับ The Empress เนี่ยคุณได้อีกด้านหนึ่งเข้ามาถ้าเป็นผู้ชายจะดีนะคะแล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณมีหนี้สินอยู่นะแล้วเจ้าหนี้เป็นผู้หญิงเนี่ยในเดือนนี้โอ้โหเขาอาจจะ ตามจิกหน่อยเนาะ อาจจะต้องรอบคอบแล้วก็วางแผนให้ดีแล้วนะคะ อย่าหนีไปไหน <laughs> อย่าหนีไปไหนนะคุณมิถุนจ๋าถ้าเกิดว่าเจ้าหนี้ของเราเป็นผู้หญิงเลือกที่จะคุยดีกว่านะคะค่อยๆค่อยๆวางแผนเดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปได้เดี๋ยวซันเข้ามาคุณจะเจอทางออกได้เนาะเรื่องเงินมีประมาณนี้ โอเค ถามไพ่เพิ่มเติมว่าเรื่องเงินมีอะไรแนะนำเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะคนที่ลัคนาราศีมิถุน นี่ไงมีคนช่วยเรื่องเงินมีคนช่วยค่ะเป็นผู้ชายจะเป็นใครก็ได้เป็นเพื่อนเราก็ได้นะคะหรือว่าเป็นคนในครอบครัวผู้ชายสามารถที่จะช่วยเหลือในเรื่องของเงินเรื่องเงินของคุณได้อ้าวสวยนี่ไง <laughs> ก็ตอกย้ำค่ะว่าในเดือนนี้ถ้าเกิดว่าเราจะขอความช่วยเหลือจากใครไม่ว่าจะต้องเป็นเรื่องเงินชัดๆหรือว่าจะเป็นขอความช่วยเหลือก็ได้นะคะขอคำปรึกษาก็ได้ผู้ชายมีโอกาสที่จะหยิบยื่นให้กับเราแต่ว่าก็อาจจะยังไม่ได้เป้าตามที่เราต้องการมากนักนะคะแต่ยังไงมีคนช่วยคุณอยู่แต่ผู้หญิงนี่ตัดไปก่อนเลยเนาะหรือจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะเป็นผู้หญิงแต่ว่าเป็น character ที่คล้ายๆผู้ชายเขาก็สามารถช่วยเหลือคุณได้เช่นเดียวกันเนาะเอาเรื่องเงินผ่านไปดีค่ะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้คุณต่อมาเรื่องของสุขภาพ สุขภาพในเดือนนี้นะคะต้องถามก่อนว่าในห้องนอนของคุณมิถุนน่ะมันมืดไหมอ่ะมันมีความอึมครึมหน่อยไหมคะที่ถามแบบนี้เนี่ยสองใบนี้มันจะมีความมืดมืดมีความอึมครึมมันเหมือนกับพลังงานมันไม่ค่อยโฟลว์สักเท่าไหร่เลยถ้าเกิดว่าเป็นแบบนั้นอยู่เปิดม่านค่ะแล้วต้องให้แสงสว่างเข้าไว้เพราะว่าถ้าเกิดห้องนอนเรานะคะแสงสว่างแล้วเนี่ยมันจะช่วยได้หลายอย่างเลย 1. แสงสว่างเข้ามาเรามีทางออกไม่ว่าเราจะเจออะไร 2. ทำให้ความรู้สึกของคุณมิถุนมันมีความเบิกบานมันมีความแสงสว่างเข้ามาห้องนอนอย่าให้อึมครึมไม่ได้เลยมืดไม่ได้ไฟเสียต้องรีบเปลี่ยนรีบซ่อมแซมนะคะเพราะมันจะไปดึงจิตใจของคุณให้ห่อเหี่ยวมากเลยนะห่อเหี่ยวไม่พอเหรอคะก่อนหน้านี้ ไม่ได้สิไม่ได้มันจะต้องทำให้ชีวิตของเรามันมีความแสงสว่างค่ะ ถ้าห้องของเราแสงสว่างดีแล้วเดี๋ยวคุณจะเจอทางออกได้อย่างดีแล้วมันเกี่ยวเรื่องกับสุขภาพด้วยสุขภาพใจนี่แหละสำคัญมากเลยนะคะ เคยเป็นต้องเป็นโรคที่เราเคยเป็นโรคตาฝ้าฟางหรือเปล่าแสงสว่าง เรื่องของสายตานะคะแพ้แสงหรือเปล่านะคะไม่ใช่ว่าเปิดหน้าต่างแล้วก็แพ้แสงไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่คุณต้องมีเรื่องของแพ้แสงหรือเปล่ามีการปวดเมื่อยหรือเปล่าหรือว่าความรู้สึกของเราจิตใจของเรามันอ่อนแออันนี้จะต้องดูแลให้ดีนะคะแล้วก็ สุขภาพก็อาจจะเป็นบริเวณข้อมือได้นะคะข้อมือก็ได้นะคะบริเวณมือก็ได้นะอันนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็เอาจริงๆนะมันเป็นโรคเก่าทั้งหมดนั่นแหละแต่ถ้าเกิดว่าหัวใจของคุณความรู้สึกของคุณมันเบิกบานแล้วเนี่ยทำอะไรเราไม่ได้หรอกแต่อย่าให้ห้องมันมืดเท่านั้นเองนะคะก็เห็นมีประมาณนี้เองนะความเรื่องของสุขภาพส่วนใหญ่มันจะเป็นความรู้สึกของเราจากภายในสุขภาพใจมากกว่าสุขภาพกายไม่ค่อยเห็นมีประเด็นอะไรมากมายนะคะในเดือนนี้เนาะหรือบางท่านก็อาจจะได้ไปในสถานที่ที่เขามีคนตายเยอะๆไปโรงพยาบาลก็ได้นะคะไปวัดก็ได้เนี่ยก็ไปทำบุญนิดนึงก็ดีจะเป็นการเสริมดวงให้เราได้นะคะเอาเถอะคุณมิถุนจ๋าไม่ว่าคุณจะเจอเรื่องอะไรนะ ความเข้มแข็งของคุณมันก็ไม่ได้แพ้ใคร มันไม่ได้เป็นรองใครหรอก แต่แค่ว่าบางจังหวะของเราอะมันอาจจะห่อเหี่ยวไปบ้าง มันมืดมืดอึมครึมไปบ้าง ดึงหัวใจขึ้นมาค่ะ เป็น7ไม้นี่ต่อสู้ไปเลย เดี๋ยวคุณจะเจอทางออกที่ดี สุขภาพมีอะไรจะแนะนำเพิ่มเติมอีกหรือเปล่าคะ นอกเหนือจากบริเวณมือบริเวณข้อมือแล้วก็โรคเก่าที่เราเคยเป็นมาก่อนเนาะ โอ้ยสวย <laughs> เอาแล้วนี่ กระทิงซะแบบนี้เดี๋ยวจะแข็งแรงขึ้น ขอให้ตัวของเราเนี่ยดึงตัวเองขึ้นมาก่อนนะคะ เห็นไหมไพ่กำลังดีแล้วนะ ไพ่กำลังจะสดใสเพิ่มเติมมากขึ้น ใส่บาตรทำบุญเอาเลย บอกไปแล้วเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ มันทำให้จิตใจของคุณมันมีความสว่างเสวย มันมีความเบาขึ้นมา หรือถ้าเราไม่ได้ทำบุญเอง เราอนุโมทนาสาธุบุญก็ได้ ไม่ต้องเสียตังค์ด้วย เห็นใครเขาทำความดี เห็นใครเขามีสิ่งดีๆเข้ามาอนุโมทนาไปกับเขาด้วยเลยค่ะ มันทำให้จิตใจของเรายกระดับขึ้นมาแล้วก็มันจะเบิกบานมากขึ้น อ้าวสุขภาพผ่านไป ครบจบทุกประเด็นแล้วนะคะ หวังว่าคุณมิถุนพอจะได้ประโยชน์จากการฟังคลิปนี้ขอบคุณเหลือเกินนะคะ ที่ เสียสละเวลาในการฟังจนครบจนจบเลย เอาไปปรับใช้ เอาไปพิจารณา แล้วก็หยิบจับไปเฉพาะที่มันเป็นประโยชน์กับตัวของคุณเองนะคะ ก็จะดีใจมากๆเลย การใช้ชีวิตนะคะ มันก็เป็นเหมือนกับการเล่นดนตรีนั่นแหละการเล่นดนตรีมันก็ต้องถูกจังหวะถูกคีย์ถูกโน้ตอะไรใช่ไหมคะ ตัวเราก็เหมือนกันค่ะ บางจังหวะที่มันดีเราก็ดีไปด้วยนั่นแหละ บางจังหวะที่มันไม่ดี เราก็ไม่ควรจะต้องห่อเหี่ยวไปกับมัน ให้รู้จังหวะเฉยๆว่าจังหวะนี้เราควรจะต้องเป็นแบบไหนแบบไหน มันก็จะเพราะพริ้งเหมือนกับการเล่นดนตรีนั่นแหละค่ะ ชีวิตของคุณก็เหมือนกันเนาะ ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ ก็ดูแลสุขภาพกายสุขภาพใจให้ดีนะคะขอจบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าเดือนหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ